ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ สาม ขั้นตอนการเลือกซื้อหลอดไฟด้วยตนเองแบบไม่ต้องง้อพนักงาน เชื่อว่าทุกคนคงจะเคยประสบกับปัญหา ต้องไปยืนงงอยู่หน้าแผนกขายหลอดไฟ ว่าเราควรจะซื้อหลอดไฟแบบไหนดี เพราะว่าหลอดไฟมีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสีที่ต่างกัน ขนาดของหลอด ประเภทของหลอด ซึ่งหากไม่มีพนักงานมาให้ข้อมูลแล้วนั้น เราก็คงต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆ กว่าจะได้หลอดไฟสักอันกลับมา ฉะนั้นวันนี้เรามี สาม ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับการเลือกซื้อหลอดไฟด้วยตนเองแบบไม่ต้องง้อพนักงานมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ โดยวิธีการนี้เราจะใช้จากการอ่านฉลากข้างกล่อง โดยเราจะสามารถใช้ได้กับทุกชนิดของหลอดไฟ ไม่ว่าจะเป็นแบบหลอดไส้ หลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดฮาโลเจน ไปจนถึงหลอด แอล อี ดี ขั้นตอนที่หนึ่ง สีของไฟ ก่อนที่เราจะเลือกหลอดไฟไปติดในห้องใดห้องหนึ่งนั้น สิ่งแรกที่เราจำเป็นจะต้องคำนึงถึงเลยนั่นก็คือการที่จะนำไปใช้งาน เพราะสีไฟที่ต่างกันก็เหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ห้องนอน ห้องรับแขก จะเหมาะกับไฟสีส้ม เพราะให้บรรยากาศที่ดูนุ่มนวล รู้สึกผ่อนคลาย ส่วนไฟสีขาวนั้นเหมาะกับห้องทำงาน ห้องครัว เพราะเป็นพื้นที่ที่ต้องการสมาธิในการใช้งาน ซึ่งไฟสีขาวจะช่วยทำให้สีในห้องไม่ผิดเพี้ยน และช่วยทำให้สามารถเห็นรายละเอียดต่างๆได้อย่างชัดเจน ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว สีไฟที่นิยมใช้กันในบ้าน ก็จะมีเป็นสี warm white คือแสงสีเหลืองๆอมส้ม และสี cool white นั่นคือแสงสีฟ้าขาว เมื่อได้สีแล้ว ก็ต้องมาดูที่โทนสีของแสง จาก Color Temperature Scale ซึ่งบนกล่องจะมีลูกศรชี้บอกโทนของสี โดยช่วงของอุณหภูมิแสงที่นิยมใช้กันมากที่สุด ก็จะอยู่ที่ช่วง สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามร้อย เคลวิน โดยเคลวินนั่นคือหน่วยของอุณหภูมิแสง เป็นสีออกแนว warm white ออกไปในโทนเหลือง ให้ความรู้สึกอบอุ่น ใช้ในการสร้างบรรยากาศให้กับห้องนอนและห้องนั่งเล่น ซึ่งอุณหภูมิของแสงนั้นก็สามารถใช้เป็นตัววัดความสว่างได้เช่นกัน แต่อาจบอกค่าความสว่างได้ไม่ละเอียดมากนัก โดยใช้การดูได้ง่ายๆก็คือ ในบริเวณห้องเดียวกัน แต่ที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน เค จะให้ความรู้สึกสว่างน้อยกว่า สามพัน เค ขั้นตอนที่สอง ขั้วหลอด ขั้วหลอดคือส่วนที่เป็นโลหะสีเงินด้านล่างหลอด มีหลายแบบและหลายขนาดให้เลือกใช้ โดยขึ้นอยู่กับประเภทของหลอดไฟ แต่ที่นิยมใช้กันโดยทั่วไป ก็คือแบบขั้วเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นขนาดมาตรฐานที่สามารถพบได้ทั่วไปในหลอดไส้หลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์และหลอด แอล อี ดี หรือหากถ้าเป็นหลอดไฟที่มีราคาแพงขึ้นมาอีกสักนิด ขั้วหลอดก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่นหลอดฮาโลเจนบางแบบจะใช้ขั้วหลอดแบบเข็ม เอ็ม อาร์ สิบหก ซึ่งเป็นขั้วหลอดขนาดเล็ก ทำให้ตัวหลอดไฟมีขนาดเล็กตามไปด้วย โดยหลอดฮาโลเจนนี้เหมาะที่จะใช้สำหรับส่องวัตถุในตู้โชว์ให้ดูโดดเด่น หรือใช้เป็นการช่วยเน้นวัตถุบางอย่าง แต่ไม่เหมาะกับการส่องที่คน เพราะว่ามีความร้อนสูง ขั้นตอนที่สาม วัตต์ วัตต์คือหน่วยวัดกำลังไฟที่เป็นตัวบ่งบอกอัตราการกินไฟของหลอดไฟแต่ละหลอด ยกตัวอย่างเช่น หลอดไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ มีความหมายว่าหลอดไฟตัวนี้จะกินไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ต่อชั่วโมง โดยจะอธิบายได้ง่ายๆก็คือ ยิ่งมีวัตต์มากก็จะให้แสงที่สว่างมาก และผลที่ตามมาก็คือการกินไฟที่มากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นจึงมีการคิดค้นหลอดประหยัดไฟขึ้นมา นั่นก็คือหลอด แอล อี ดี ที่ถึงแม้จะมีราคาแพง แต่หากเปรียบเทียบกับค่าไฟในระยะยาว ก็ถือว่ามีความคุ้ม เพราะมีการกินไฟน้อยกว่าหลอดไส้หลายเท่าตัว แต่ว่าให้ความสว่างได้เท่ากับหลอดไฟที่มีกำลังวัตต์มาก แถมมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ฉะนั้นเวลาการเลือกหลอดไฟ ทั่วไปก็จะดูที่วัตต์ ยิ่งวัตต์มากก็สว่างมาก ส่วนหลอด แอล อี ดี นั้นจะมีการเขียนว่าวัตต์เท่านี้เทียบเท่ากับความสว่างของหลอดไส้ทั่วไปกี่วัตต์ และนี่ก็คือสามขั้นตอนการเลือกซื้อหลอดไฟด้วยตนเองแบบไม่ต้องง้อพนักงาน ช่วยให้เพื่อนๆประหยัดเวลาในการไปเลือกซื้อหลอดไฟ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ